มีสภาพขงรกับลโซสุภาพแข็งแรงให้ได้เงินได้ทองให้มีน่มมีสินยังไงหายให้ได้มาสิบล้านเศร้าล้านลอยล้านแล้วลูกเด้อมีสินที่เป็นมีดก็ให้ได้หายหายให้พ้นด้นิยมสมพร ด้มาตลอดเป็นสิปชิบลานหมด่ะมือหวยรวยเบื่อสุกเลยจะมาหายไหละโซ่มสุนี่อ้เห็ดกอเด้อยสุก็าดแขงแรงได้พอเด้อหัดข้อหลายเด้ออยู่กับบุปปโดดพอเออแข็งแรงด้เออย่ายอ่่อ่อยอ

Jetzt schauen wir auch bei mir, ja. auch. <laughs> <Merci> vielmals, Papi, <laughs> für alles, was du mir jetzt hier gegeben hast, auf das Ganze, mich große Ich bin so stolz, sagen, dass du mein Sohn, dass also mein Vater bist. Und ich hoffe, dass auch das in Wünsche und auch ik ga ook maar zeggen, du bist het beste Wat we ervaren is, is wat we ervan kunnen, kan ik niet op de zout denken. Hoe vaak is het nu? je het je kan. niet. คุณแม่คุณแม่หลายเด้อปีนี้หาโชคดีมากเลยอยู่น้ำกันสิหายว่าห้เที่ยงน้ำกันเด้ออยู่น้ำกันเลยอยู่น้ำกันสนุกทุกวันหลังจากที่ทีหลังไปอยู่สีคนมั้งคุณโชคปีปีนี้กลับไปใกลนไข้มกันมีความสุขหลายๆลครับแม่รักแม่ครับ ไอ้นี่รอบครัวไอ้นี่คนฮักบไอเนี้ยก,ก็ฮักมีโศกมีลาบตลอดไปล,ลูกเดอ้อเศร้าซะสูบยาเศร้าทุกอย่างแล้วก็ให้เจ้าจ้อยนะลูกนะแม่ฮักเจนะ้าลหาล <c oughs> ยายขอบขัวยี่ใดเนี่ยหรอคนไงล่ะลูกชายขพี่บอกขอเป็นนี้หรอสุดน่าดูบอก Dir auch vielen, vielen, vielen Dank. Du mir in meiner Reise, in meinem Leben. Ich kann auch von Glück reden, dass du nicht Bär bist. Und auch Michi seinen, dass du uns so viel schenkst, dir so viel Zeit nimmst. So viele Nerven hast für uns. Und das kann man nicht von allen erwarten. Ich glaube, viele Leute sind eifersüchtig auf das, was ich habe, was wir haben. Und ich hoffe, das endet noch nicht so schnell. Ja, dat is hetzelfde. Als ik twee söltige Söhne en een Tochter heb, kan ik niet van de Brücke reden. We zien zo so veel, wat schlecht passiert. We hebben immer wieder zusammengefunden, we zijn immer goed samen. En we werden nog lang, lang goed samen zijn. Ja. พี่กับพี่ยายสุขภาพดงมอดกบลัตตากับยายจิพี่กับยายนะคะเหมือนัากับยนะคะหันจะเป็นเด็กดีนะคะโตขึ้นมาแล้วหนูก็จะทำงานมีเดียหนูก็จะเลี้ยงพี่กับยายนะโถดูเลาสุขภาพแข็งแรงเ้อเลี้ยนนีกเป็นเ็ติจ้เป็นไงใส่มาใส่กั่พุ่นฮะกับพ่นนั่นเป็นมิสแกนหรือเป็นไทยแดงแต่เด้กลูกเดอ เตที่ r ก็หักโน่นทิซุทุเล,เเลยไม่ไมโโลล่ไม่ไม่ไม r ไ r ่ r ม่ไม่ไ e r ไม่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  t ม่ i ม่ไ e a ใจเย็นๆอืมเงียนี่เป็นลุปดูกกกระลานตุนเลยไม่หักเกี่ยวนาลูกนะลูกในใสล่ะหักไรก้อยรำไงรวยก้อยจุอลรีมีสิ้นมีกัให้มดได้ลูกเลยเป็นลูกแม่แล้วแม่ฮักก็กับลูกมียังกับฟังกันนลูกนะนิดหน่อยคือ

ยเอาเอาอยากลงน่ะบ้าเลล์ไอเดียน้องบ้านเชลลาแล้วเห็นไหมนะโอ้โห